มานี่เลยพี่น้องนี่ เต้นดองดองอีกแล้วนี่ ตัวหนึ่งมาเบิ่งตัวนี้เขาใส่ใกล้กันตัวนี้ โอ้มานี่เลยพี่น้องนี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว พอถึงช่องตัวใกล้กันเลยตัวนี้ นี่ สบายดีพี่น้องมื้อนี้ผมคอยบ่าวทะเลบ่อหีนกาว บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบพี่น้องไปไปผู้เสียงเขียดห้อง ไปพี่พี่น้องมาใส่พี่โอ้
ทุ่งนาคักงามนี้เขาเนาะ เขาก็งามนี้เขา
ตรงนาบ่กว้างพี่น้องเลือกใส่เลยอยากใส่ตัวไหนกบมันหลายพี่น้อง นี่นี่เจ็บบนนี้
มีรูปคักแท้ โอ้มีสูตรพร้อมเนาะ ไทยไปกบนี่
อืม รูปมันเป็นสไลเดอร์เนี่ยมันลิ่น
เออโอ้ยหมูแดงไป ใส่
นี่พี่น้องนี่ วิธีใส่เบ็ดกบ ง่ายๆเลย นี่ ดูมากล้องครับเข้ามาใกล้ หอยตรงเต่งแบบนี้เลย ไปไปทางนี้ดิ นี่ใส่บนนี้อีกนี่ โอ้หอยตีนมันพี่น้องนี่ หอยตีนกบเด้นี่
โอ้ไข่หอยเนาะ
ต้องระวังเข่าเขา เบ็ดหนึ่งตัวตัวหนึ่งโลเด้พี่น้องกี่เดือนนี่ นี่
โอ้บ่ได้ใส่สูงใส่ต่ำพอดีว่าทำ
พอดีสำนะพอดีมันถึงแล้วมันห่อยเลย ยับเข้ามาใกล้ๆนะมือกล้องนี่ ซูมมาพี่น้องเบิ่งเลยนี่
ตัวนี้บ่ถูกรูปบ่ คือ
ไปพี่น้องไปหายามเบ็ดกบบัดนี้ ผู้ เบาหงนอนนาเพิ่นไปก่อนแล้วผู้ โอ้มืดแห้งเลย เอาก็ยามแต่บนเริ่มพุติ ยามที่เทิงไปหลุมบ่ โอ้ยเนาะ จื้ออยู่บ่เลย
บ่จื้อไปไหนแล้ว
<laughs>
โอ้ผมพายมา
โอ้พายของคือลิเนาะ
อ่าหลุดเด้
ใช่ อะไร
อ๋อเห็นบ่หลุดอ่ะพี่น้องเห็นบ่ หลุดเด้
อยู่แล้วพี่น้อง
กู้มือเลยติเหงื่อก็บ่มีเนาะ
ฮะกู้กู้
นั่นน่ะเขาบอกอยู่มาสาพุ่น นี่หอยเต้นต้มเต็มต้มเต็ม แน่นี่ได้บักเบ็ด มาสาเอ้หลังน่ะไปเบิ่งดู
เอาเลย
เอาลองไปไปพี่น้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาแล้วมาแล้วเอาดิ
เอาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
อย่าอย่าหยุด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 
เอาดิ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้กบมันอ่อนนี่ กบยังน้อยๆนี่พี่น้อง พอดีกระดูกอ่อนๆหวานๆแซ่บๆไปเจ้าโลดนี่
ว้าว
ปอ
ดึงในที่บัตร
เดี๋ยวดึง
นี
เอ้ย
่ ดิ้นอยู่ดอย
หมานหลีพี่น้องมื้อนี้ไป
ๆ เอาแล้วบาท ใส่ของอยู่ได้บาท แม่นตัว โอ้
อืม
นี่กดเอาเลย มาเนาะ
เอาเลย
โอ้ เอาแล้วบัดนี้ มันสิเป็นปลาทะเลเนาะ
มานมานพี่น้องนี่
บ่หักคาเนี่ยบ่
ได้ตัวหนึ่งบ่ฮัก
หักคาเนี่ยดิ
บ่ฮักบ่
ขาหลังฮะ ขาใหญ่ฮะเออ
ฮักขาเดียวอะ
สองขาแล้ว เต้นไปได้สิ
มานมานบืนป่นบืน ป่นกินกับมะขาม
เออแนวมันเนี้ย
ป่นกินกับตำมะขามแซ่บๆรส
พูดไปเลยเด้อ โอ้มาแล้วได้ตัวหนึ่งไง
ใส่ครั้งแรกได้นี่พี่น้องใส่ตอนกบกำลังน้อย บ่คิดว่าจะถือ
น้องไหม นี่ มาทะเลดิน้องไหม
โอ้พี่น้องน้องถือแล้ว
อู้ย ใช่ใช่ใช่
โอ้มาแล้วนี่ลัง
ใช่ หลังที่สอง
อึบ
เฮ้ยหลังที่สาม
นี่ อ๋อ มาแล้วพี่น้องนี่
<laughs> แน่นอนยอม
ได้สองตัวแล้วพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
อืม
กบนาปีนี้เนี่ยนี่กบ
มันก็บ่ได้น้อยเลย กบนาเดือนเจ็ดนี่พี่น้องนี่
อืม
หาก็สิเข้าเดือนแปดแล้วนี่ นี่
มาใช้ของใช้ของ มา หมานเด้อ
ลูกเฉย ไม่ว่า กระเดือนมันยาวเนาะมันชวบกินแต่
ก้นเนาะ
มันดึงแล้วมันขาดมัน
มันขี้ข้านเต้นเนาะ กบขี้ข้านเต้น
ยังกบน้อยนะมันชวบกินแต่ปลายขี้กระเดือน
ไปไปหลังต่อไป
มันดึงรูดเลย กบใหญ่แล้วมันง่าบัดเดียวเลยได้
อืม
ปอกเด้งพี่น้อง นี่ บอกว่าพี่น้องป้อมันเด้งแล้วเด้งแล้ว เด้งแล้วเด้งแล้วพูดน่ะเด้งดึงแล้วนี่ โอ้ กบน้อยพี่น้องป้อหมานหมาน พูดน่ะ
บ่ได้หักขาอีกพี่น้อง
มันถึงชดเวลากินมืออื่น ปอกเด้งอีกแล้วพี่น้อง ปอกเด้งอีกแล้ว นี่ โอ้โต กบซ้ำซ้ำกันเต็มเบิดพี่น้อง อ่าเด้งเด้งอ่ะ เด้งเด้งเด้งพี่น้องมึงนี่ กบซ้ำกันเต็มเบิดเว้ย กบขึ้นใหม่กำลังอ้อๆ อืมไปไปยันพูดดิ มาเบิ่งพี่น้องโอ้ มานี่เลยพี่น้องนี่ เต้นดองดองอีกแล้วนี่ ตัวหนึ่งมาเบิ่งตัวนี้เขาใส่ใกล้กันตัวนี้ โอ้มานี่เลยพี่น้องนี่ มานี่แล้วมานี่แล้ว พอถึงสองตัวใกล้กันเลยตัวนี้ นี่ สองตัวพี่น้องสองตัว นี่ เอามาปนกินกับต้นไม้กินกินกับตำมะขามแซ่บๆไปเจ้าโลดนี่ ไปพี่น้องไป พยายามอยู่พูดอีก โอ้ มานี่แล้วพี่น้อง โอ้โหโดดแหงดิ นี่นี่ ตัวหนึ่งนี่ นี่ หักขาก่อน ไปเบิ่งดูตัวน่ะใส่ได้นี่ได้ มานบ่ โอ้มานมานมานตัวนี้ก็ อ๋อนี่ ผู้ โดดโดดเบิ่งแห้งหนึ่งผู้ คุกเข่าจะปีน นี่ โอ้หมานอะไรเว้ยคนมันหมานขนาดพี่น้อง ใส่หยังก็หมานใส่ปลาก็หมานใส่กบก็หมาน มื้อหน้าใส่เบ็ดอาบ้าอีกมื้อหน้า นี่ ไปพยายามอยู่พวก อะไร มานอะไรตอนเช้ากะ นี่ปอถึกที่คืนนี่ ถือขับเศร้าโตหนึ่ง โอ้ใหญ่เติบเลยนี่ โอ้